หลายท่านนะครับมีข้อสงสัยว่าจะไหว้เทพองค์เนี้ยจะต้องจุดธูปกี่ดอกไปงานมงคลเนี่ยต้องจุดธูปกี่ดอกไหว้เจ้าที่เนี่ยต้องจุดธูปกี่ดอกสับสนไปหมดคลิปเนี้ยจะมีคำตอบให้ท่านว่าท่านทำอะไรไหว้สิ่งไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไหนต้องจุดธูปกี่ดอกงานมงคลงานไม่มงคลงานไหนต้องจุดธูปกี่ดอกจึงจะถูกวิธีซึ่งต้องบอกว่าอันนี้สรุปมาให้ท่านฟังอย่างเข้าใจง่ายๆแล้วก็จะได้ถูกวิธีนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับมาฟังกันเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่แยกย่อยมาจากคลิปก่อนที่พูดถึงแต่นี่จะเป็นอีกตำราหนึ่งนะครับซึ่งก็สามารถจะนำมาใช้ได้ต้องบอกว่าในการจุดธูปเพื่อบูชาสิ่งต่างๆมีกำหนดไว้ดังนี้จำนวนธูป1ดอกเขาบอกให้ไหว้ศพไหว้ดวงวิญญาณทั่วไปหรือไปงานศพก็จุด1ดอกนะครับ2ดอกนี่ให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง3ดอกให้ไหว้พระโดยเฉพาะพระรัตนตรัยไหว้คุณของพระพุทธเจ้า5ดอกกับ7ดอกไหว้พระภูมิในทิศทั้ง5คือเหนือใต้ออกตกบวกกับทิศเบื้องบนนะครับส่วน8ดอกไหว้เทพเจ้าทางฮินดูก็คือพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะหรือจะไหว้พระพิฆเนศกี่ดอกนึกไม่ออกก็8ดอกได้เช่นเดียวกันนะครับ9ดอกไหว้เทพารักษ์ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้ศาลพระภูมิไหว้เพื่อความก้าวหน้า12ดอกไหว้พระราหูเจ้าแม่กวนอิม16ดอกไหว้เทพชั้นครูในพิธีอัญเชิญเทวดาหรือต้องการให้16ชั้นฟ้ารับรู้นะครับ19ดอกไหว้เทพทั้ง10ทิศ32ดอกไหว้ชุมนุมเทวดา4ทิศ108ดอกอันนี้งานใหญ่เลยคือไหว้ชุมนุมเทวดาทั่วสากลจักรวาลเลยนะครับแต่ว่ายังมีการบูชาจุดธูปไหว้พระเพื่อเสริมดวงชะตาของท่านด้วยอันนี้พิเศษนะครับแถมให้ต้องบอกนะครับว่าการสวดมนต์ของท่านที่เกิดทั้ง8วันถ้าท่านจุดธูปตรงตามจำนวนที่เป็นกำลังวันของท่านแล้วเนี่ยสวดคาถาเงินล้านสวดคาถาเสริมทรัพย์สวดคาถามหาราบคาถาชินบัญชรคาถาพาหุงมหากาหรือคาถามหาจักรพรรดิจะยิ่งเสริมประสิทธิภาพให้การสวดนั้นสำเร็จผลมากยิ่งขึ้นเอาละเรามาดูกันนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ให้จุด6ดอกท่านที่เกิดในวันจันทร์ให้จุด15ดอกท่านที่เกิดในวันอังคารให้จุด8ดอกครับท่านที่เกิดในวันพุธให้จุด17ดอกท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนก็คือ6โมงเย็นถึง6โมงเช้าให้จุด12ดอกท่านเกิดวันพฤหัสให้จุด19ดอกเกิดวันศุกร์ให้จุด21ดอกครับเกิดวันเสาร์ให้จุด10ดอกนี่ก็คือเคล็ดลับสำคัญในการจุดธูปให้ถูกวิธีและจุดธูปเสริมดวงที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ กำไรหนุนดวงชะตาของกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง12ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด11บทซึ่งคาถา11บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง4หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่ ต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,111 บาทต่อ1วงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ